ตัวที่แม่สั่งมานี้เป็นสีน้ำตาลนะคะ โอ้โห ใหญ่มากๆเลย What? อืม ใหญ่มากทุกคน หนาจริงๆ เอาไปทับที่นอนเก่าของเราเลยก็ได้ หรือว่าเราจะปูนอนเลยก็ได้นะคะ สบายมาก เพราะว่าตัวเขาหนานุ่ม ตัวนี้ที่แม่สั่งมานะ เออหกฟุต หกฟุต เพราะว่าแม่มีลูกสาวสองคน ก็นอนกันสบายเลย ความหนาของเขา เก้าถึงสิบนิ้ว หนามาก หนาขนาดนี้ราคาแค่หกร้อยกว่าบาทคุ้มจริงๆค่ะ นี่นุ่มมากเดี๋ยวแม่จะเอาไปตากแดดกันนะ